สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับอ่ะ สวัสดียามเช้า ครับผม โอ้ทำทางแต่เช้าเลย เสียเซ็ก เมื่อวานฝนตกครับ ฝนไม่แรงนะ โอ้บอกบาท บาทมันขยันวะ ทีมงานเขาไปแล้วครับตอนแรกย้ายมาตรงนี้ ตอนนี้ลงไม่ได้ครับไปแล้ว โอ้ โห โอ้ตักดินนะเอา เอา เอียงเนี่ย เห็นยัง เห็นยัง ฮะ โอ้เห็นทาง <laughs> โอ้จัดที่เพิ่งตื่นมาเอา โอ้
นอนฟังคนเซิงกัน
อย่าว่า เมื่อวานมันเสื่องกันนะ
ตีสองครับ
อย่าว่า
อย่าเล่นอย่าเล่นมันสิตักมาถึงย่ำนั่น อ๋อตักมาใส่ ถึงกูจะให้รถไถดันให้กูทั้งรางวันนี้ ลงมาลงมาจะไปให้ทางวะ รถไถมาขึ้นมาเป็นบักเลย
เหรอ เย้
รถไถบ่เป็นตาที่แตก
โอ้ช่วยหน่อยนะคะ เย้ผมฟูเลยนะ
เฮ้ยนี่ยังนี่ ผู้เดียวมึงมาลูกอีก
นะเนี่ย
กูน้ำหดผู้เดียวมึงมาลูก โอ้ตาย บ่ายเลย สาดน้ำใส่ซะบ่ กูน้ำล้างแบบนี้กันมึงมาลูกอีก ตัวเมียมึงเหนืออีก
<laughs>
เราเห็นไหมเราคนนี้นอนดูต้องกันเลยวันนี้
เออ ไหนทดสอบแอร์ได้ไหม
สูบยาอยู่ อุ้ยพัดลมแห้งเว้ย
แห้งกว่าเก่าป่ะ พี่เท่เขาบอกว่าเวลาเปิดแอร์ ไม่ต้องเปิดกระจกเด้อเปิดกระจก สูบยาปุ๊บก็ปิดแอร์กัน อืมนั่นแหละ
ไปมันกระจกมันเปิดมาได้
บอเปิดประตู แล้วก็ปิดแอร์ บ่สั่นแอร์มันบ่ตัด แอร์บ่ตัดมัน
ก็กูบอกว่ากูสูบยาอยู่
มันก็ไปเรื่อยๆ
ไม่ให้
ไป
ค่ารถ ขึ้นมา
เอ้ยซีอิ๊วหายไปเลยวะ
ไปได้หมดขึ้น
ฮะ
ไปได้หมดขึ้น
ไปตั้งมือขึ้นแล้ว ตายแล้ว โอ้ยซีอิ๊วหายหัวอีกแล้ว
นี่แม่นนี้ก็บ้านหรอ
อย่าว่าดีกับบ้านงานยังบ่แล้วอยู่
ปลอดใจแล้ว
โอ้ย อย่าเพิ่งหนีกันลูกพี่ งานยากก็ช่วยกันหน่อยงานง่ายก็ช่วยกันหน่อย
ก็ได้ขาดทุนนี่
ฮะ
กูก็เห็นว่าบ่ได้สิ
เออเราไฟจะมาบ่เนี่ย
มือละสิบสิบแปดเดียว
เออมือละสิบแปดเที่ยวเนาะ
ประมาณพันหนึ่งเหลือมือละแปด
สิบแปดยี่สิบเที่ยวอยู่บ่ได้บ่อยู่ได้เด้อเนาะ พอถึงอ่ะแต่ไม่โคอยู่บ่ได้ พวกล้อพ่อแลนได้ดิ
โอ้ตาย
พอถึงอ่ะ พวกล้อมันก็พ่อแลนได้มือละสิบแปดเที่ยวยี่สิบเที่ยวอ่ะ แต่แมคโครรถมันน้อยมันอยู่บ่ได้
หมอมันลั่นกับมือ
แมคโครมือหนึ่งบ่หอดลอยเนาะ
เห็นใครแล้วอะ
วันหนึ่งไม่ถึงร้อยเที่ยวนะ แมคโครอ่ะ ที่ต้องการรถร่วมนี่ก็เพราะว่าจะให้มันถึงสามร้อยเที่ยวครับเร็วๆมันจะได้เบิกตังค์ได้เร็ว
ที่เขาเขาที่เขาวางไง
ฮะ
ที่เขา
ใคร
เดี๋ยวเขาจะ
ใครว่าเอียง
เขาว่าจังไหน
ไอ้พวกเนี้ย ที่เขาเฮ็ดเนี่ย เขาให้เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมสูงซ้ำกระท่อม สูงซ้ำไอ้ที่กระท่อมอ่ะ
ตัดตัดตัดมาเลยบ่
มึงไหน
นั่นน่ะ สี่เหลี่ยมก็เหลือไปแค่แค่นี้
เออ อันนี้ก็เหลือซ้ำนี่แหละ อันบางนั้นขี้ไล่ขี้ไล่เจ้าก็ตัดออกจังหน่อย
โอ้ยบ่หน่อย
กดน้อยวะ
หลายเติบ
ไม่ต้องตัดกันเลยวะ เอาอย่างสั้นล่ะ ไผว่ามันหลายเติบอยู่เลยเนาะ อันนี้ก็ไม่โยนดินให้เขา
เฮ็ดทางบ่ปาดลงจักหน่อยนี่
ฮะ
เฮ็ดทางบ่ปาดลง บาดมันเอาสิลงของอยู่
ดินจะหมดแล้วครับ อ่า แซกเอ้ย มาไอ้ลูก เออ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  มีงานแต่เช้าครับ หกโมง หินนี่หนาตึก ทางนี้เขาเก็บเรียบร้อยแล้วครับ ฮะ อะไรนะ ตาสติ๊กเกอร์อ๋อพี่หน่อยกำลังมาใช่ไหม มากี่คัน คันเดียว โอเค อ่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผม บายครับสวัสดีครับ ได้อะไรกินข้าว อ่า อ๋อเหรอ แล้วสติ๊กเกอร์อยู่ไหน สติ๊กสติ๊กเกอร์ นะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ